ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือวัตถุมงคลจระเข้เผือกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับซึ่งหาชมยากครับปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับซึ่งรุ่นนี้จะหายากนิดนึงครับแล้วก็เป็นจระเข้เผือกที่ถือว่าเป็นเครื่องรางมงคลเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านฟังเลยนะครับว่ามันมงคลยังไงนะครับจระเข้เนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลที่เด่นเรื่องเกี่ยวกับคุ้มภัยคุ้มครองจะคล้ายๆกับพวกวัวธนูเสือควายธนูหรือวัตถุมงคลเครื่องรางสิงห์หรืออะไรพวกนี้ก็คือเป็นมหาอำนาจนะครับเป็นเครื่องรางเกี่ยวกับประเภทสัตว์ที่มีกำลังวังชาสูง มีอำนาจนะครับใครเห็นใครกลัวอะไรประมาณนี้เวลาใช้มันก็จะแบบประมาณว่ามีมหาอำนาจนะครับเมตตามหานิยมแล้วก็คนเกรงใจนะครับอ่าเรามาดูกันครับว่ามันเด่นยังไงนะอ่าผมจะชี้เป็นส่วนๆเลยแล้วกันครับที่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นเนื้อสำริดชุบเงินนะครับซึ่งเรามีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับต้องบอกก่อนว่ามีแค่สองตัวเท่านั้นครับอ่าจุดเด่นก็คือเนื้อสำริดครับสำริดก็หมายถึงสำริดผลทุกๆอย่างนะครับแล้วก็ชุบเงินก็คือเงินทองมากมีนะครับแล้วก็ในส่วนของไม้ครับท่านจะเห็นนะฮะว่าจะมีลายจานนะครับตรงนี้นะครับไม้ไม้ในส่วนตรงนี้จะเป็นไม้ขนุนทองนะครับไม้ขนุนทองก็เกี่ยวกับหนุนนำทรัพย์คือพวกเครื่องรางที่เป็นเครื่องรางสัตว์เนี่ยในส่วนใหญ่เนี่ยสมัยก่อนเขาจะปลุกเสกให้เป็นแบบแคล้วคลาดคงกระพันมหาอำนาจอะไรพวกนี้เลยแต่ว่าในส่วนของยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการ adapt นะครับในการปลุกเสกนะครับแบบว่าถ้าเกิดใช้เครื่องรางประเภทนี้ก็ให้หนุนนำทรัพย์ไปด้วยก็คือจะใช้ไม้ขนุนนะครับในส่วนของตรงนี้และที่สำคัญครับสังเกตตรงจุดๆนี้ไหมครับนี่ฮะมันจะเป็นฐานพยุงนี้ซึ่งตรงฐานนี้นะครับใช้ไม้พยุงในการสร้างนะครับและปลุกเสกทุกชิ้นนะครับไม้ที่ทำเนี่ยครับไม่ว่าจะเนื้อสำริดไม้แล้วก็ไม้พยุงนะฮะในส่วนของไม้พยุงตรงนี้นะครับความหมายก็คือพยุงให้ท่านรอดนะครับพยุงในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าท่านจะยากจนหรืออะไรเนี่ยจะไม่มีก็คือจะเชื่อกันว่าไม้พยุงเนี่ยจะพยุงให้เราเนี่ยรอดพ้นทุกสถานการณ์เลยทีเดียวครับนี่ก็ถือเป็นเครื่องรางนะครับประจำบ้านนะครับอันนี้ก็ พกพาก็จะลำบากหน่อยนะครับหรือตั้งหน้ารถได้ครับเวลาวางนะครับก็วางให้ต่ำกว่าหิ้งพระนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางมงคลที่ดีนะครับแล้วก็หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยท่านถือว่าเป็นพระเกจิระดับสูงของประเทศนะครับซึ่งปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับทุกรุ่นเลยเดี๋ยวมาดูใบฝอยกันสักนิดหนึ่งฮะว่าเขาเขียนยังไงนี่เป็นใบฝอยเก่าเลยฮะสังเกตเก่ามากเลย นะ นี่จระเข้เผือกคุ้มภัยฮะให้โชคลาภนะครับก็คือตัวเดียวครบเลยนะ อันนี้คร่าวๆนะครับอันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ามีใบฝอยมาแบบนี้นะครับ อ่า นี่หนุนนำเจริญรุ่งเรืองนะก็คือใบฝอยเก่าเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชานะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ หายากครับนะแล้วก็เนื้อก็จะเป็นแบบนี้รุ่นเก่าพอสมควรปีลึกนะอันนี้ถือว่าปีลึกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาตามไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แอส ไอ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ นะครับหรือจะเข้ามาที่ Facebook ของร้านเครื่องรางมงคลก็ได้ครับหรือติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ